ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม พ่อใหญ่ชัยกับแม่ตั้มตะลอนกินเที่ยวครับผม นี่พ่อใหญ่ชัยมาต้มปลาค่อใหญ่ครับผม ต้มส้ม กินตอนสวยๆ นะครับ ตำบักหุ่งพร้อมครับผม ซดน้ำมันฮ้อน อากาศเย็นๆ นะครับผม เฮ้ย ปลาค่อไหม นี่ครับ ได้มาได้หลายมื้อแล้วครับผม นี่ครับ ได้มาสี่โตกับนี่นะ เหลือตัวเดียวครับผม ไปต้มส้มนะครับ ซดน้ำมันฮ้อน ปลาเข็ง มีปลาไงครับผม เดี๋ยวค่อยมาติดตามวิธีการต้มนะครับผม ว่ามีเครื่องปรุงอย่างไรนะครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่ชัยจับเป็นชิ้นๆ ก่อนนะครับผม ตัวบักใหญ่ สวรรค์คัก ปลาค่อใหญ่ เดี๋ยวมาชมขั้นตอนกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็หั่นแล้วนะครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาค่อใหญ่เอาต้มส้ม ใส่มะขาม ข่า ตะไคร้นะครับ มีหอมแดงครับผม มะเขือเทศ พริกนะครับ ใส่ครบเครื่องเลยครับผม ใส่เกลือลงไปก่อนครับผม ประมาณช้อน อีกนิดนึงครับผม นี่ ตามด้วยรสดีเลยครับผม ข่ากับตะไคร้ใบมะกรูดครับผม ใส่ลงไปก่อนเลยครับ พริกใส่ก่อนครับผม ตามด้วยบักขามครับผม ใส่หมดเลยครับ เดี๋ยวมันผสมครับ นี่ก็เป็นใบติ้วนะครับ ติ้วอ่อนกับใบหม่อนนะครับผม ใส่ลงไปครับผม ใส่น้ำปลาไปก่อนครับผม ประมาณทัพพีหนึ่งครับผม ตามด้วยผงนัวครับผม ต้องปรุงไว้ก่อนครับ เวลาเอาปลาลงไปแล้ว มันจะข้นบ่ได้ครับผม ปรุงให้พอได้ที่ประมาณแล้วก็ค่อยเอาปลาลงนะครับ เพราะเนื้อปลามันจะสุกเร็วครับผม ตามด้วยมะเขือเทศกับหอมแดงครับผม ปิดฝาไว้ให้เดือดก่อนครับ แล้วค่อยเอาปลาลงทีหลังครับผม ตามด้วยเนื้อปลาเลยครับผม ใส่ไปแล้วจะคนบ่ได้ครับ คนแล้วมันจะคาวนะครับผม มากเลยครับ เติมน้ำปลาไปนิดนึงครับผม สุดท้ายแล้วครับผม กะเพราปกหน้าเลยครับ ซดน้ำมันฮ้อน ได้กินใบกะเพราหอมๆ ครับผม คนแฮงบ่ได้ครับ เนื้อปลามันจะเละก่อนครับผม หอมใบกะเพราสุดยอดเลยครับผม ชิมน้ำกันครับผม สุดยอด โอ้ แซ่บๆ เลยพี่น้อง นี่ครับผม นี่ก็แล้วแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวปรุงลงกัด เอาไปรับประทานได้เลยครับผม แซ่บๆ ต้มปลาค่อกับปลาเข็งนะครับผม ต้มส้มพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลยมื้อนี้ กับข้าวพ่อใหญ่ชัยมื้อนี้ แซ่บๆ เลยครับพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้พ่อชัยขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม พ่อชัยก็จะมีเมนูแซ่บๆ มานำเสนอพี่น้องอีกนะครับ เดี๋ยวถ้าผิดพลาดประการใดก็พ่อใหญ่ชัยก็มีตั้มขอโทษขออภัยหลายครับผม บ่ต้องเสียเวลาครับพี่น้อง มากินข้าว พ่อใหญ่ชัยขอจบคลิปครับผม ครับ สวัสดีครับผม